หลังจากที่ไมค์ข้ามจากสปป.ลาวมาที่ฝั่งไทยแล้ว ก่อนกลับจังหวัดขอนแก่น สถานที่ที่ไมค์จะต้องไปให้ได้ก็คือวัดโพธิ์ชัย หรือวัดหลวงพ่อพระใส สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดหนองคาย โดยไมค์จะใช้รถสามล้อสกายแล็บเดินทางจากด่านพรมแดนไทยลาว จนถึงวัดโพธิ์ชัยระยะทางประมาณ 5 กิโลเมตร วัดโพธิ์ชัยตั้งอยู่บนถนนประจักษ์ เดิมเป็นวัดร้างตั้งอยู่บริเวณบ้านไผ่ มีชื่อเรียกอีกชื่อว่าวัดผีผิว เนื่องจากเคยใช้เป็นสถานที่ฌาปนกิจ แต่ไม่ปรากฏหลักฐานว่าใครเป็นผู้สร้าง แต่สันนิษฐานว่าเป็นพระอารามสำคัญของเวียงจันทน์มาแต่เดิม เมื่อครั้งอดีตวัดผีผิวเป็นวัดร้างที่มีความสำคัญ ภายในจะประดิษฐานเจดีย์ลาว แต่ไม่มีพระสงฆ์จำพรรษา ต่อมามีมติให้บูรณะวัดผีผิว และเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นวัดโพธิ์ชัยจนถึงปัจจุบัน มีตำนานเล่าว่าพระธิดาสามพระองค์ของกษัตริย์ล้านช้าง ได้หล่อพระพุทธรูปขึ้นสามองค์ คือพระเสริม พระสุข พระใส แต่เดิมพระพุทธรูปทั้งสามองค์ประดิษฐานอยู่ที่นครเวียงจันทน์ แต่ในสมัยรัชกาลที่ 3 ได้อัญเชิญทั้งสามองค์ลงเรือข้ามฝั่งโขงมาที่จังหวัดหนองคาย แต่เกิดพายุพัดแรงจนพระสุขตกน้ำจมหายไป ส่วนพระเสริมและพระใสได้อัญเชิญมาประดิษฐานที่วัดโพธิ์ชัยแห่งนี้ ต่อมาในรัชกาลที่ 4 ได้โปรดเกล้าให้ข้าหลวงอัญเชิญพระเสริมจากวัดโพธิ์ชัยไปที่บางกอก และอัญเชิญพระใสจากวัดหอกล่องขึ้นบนเกวียนเพื่อจะอัญเชิญไปที่บางกอกด้วย แต่พอถึงวัดโพธิ์ชัย หลวงพ่อพระใสได้แสดงปาฏิหาริย์จนเกวียนหัก ไม่สามารถอัญเชิญไปได้ มีเพียงพระเสริมที่ประดิษฐานณวัดปทุมวนาราม ส่วนพระใสก็ประดิษฐานที่วัดโพธิ์ชัย อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย จนถึงปัจจุบัน หลวงพ่อพระใสเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย หล่อด้วยทองสีสุก มีความงดงาม เป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดหนองคาย และเมื่อปีพ.ศ. 2522 ก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เสด็จเป็นประธานยกช่อฟ้าพระอุโบสถ และยกฐานะขึ้นเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ ในช่วงวันสงกรานต์วันที่ 13 เมษายนของทุกปี ชาวจังหวัดหนองคายจะมีประเพณีบุญสงกรานต์และอัญเชิญหลวงพ่อพระใสลงจากพระอุโบสถ เพื่อแห่รอบพระอุโบสถ ก่อนจะอัญเชิญขึ้นราชรถขบวนหลวงพ่อพระใสและพระบริวารทั้งหมดออกแห่รอบเมืองหนองคาย ให้ประชาชนได้สรงน้ำเพื่อความเป็นสิริมงคล ไม่เพียงเฉพาะชาวจังหวัดหนองคายเท่านั้น ยังมีนักท่องเที่ยวจากต่างจังหวัดที่มีความศรัทธาเข้าร่วมพิธีอย่างล้นหลาม หลังจากที่ไมค์ไหว้หลวงพ่อพระใสแล้ว ไมค์จะเดินทางไปอีกจุดสถานที่สำคัญ คือพระธาตุหล้าหนอง พระธาตุกลางลำน้ำโขง พระธาตุหล้าหนองหรือพระธาตุกลางโขง เป็นเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุโบราณมานานกว่าหลายร้อยปี เดิมทีอยู่ริมฝั่งน้ำโขง เขตวัดพระธาตุหนองคาย แต่เมื่อปี 2390 ถูกกระแสน้ำกัดเซาะ พระเจดีย์จึงลอยห่างออกจากฝั่งประมาณ 200 เมตร การเดินทางไปพระธาตุหล้าหนองให้ใช้ถนนมีชัย เลี้ยวซ้ายที่ซอยพระธาตุ3 ขับจนพบถนนริมแม่น้ำโขงแล้วเลี้ยวขวา ก็จะพบพระธาตุหล้าหนองอยู่ด้านซ้ายมือกลางแม่น้ำโขง การสักการะพระธาตุหล้าหนองสามารถล่องเรือไปกราบขอพรจากองค์พระธาตุ โดยจะมีค่าบริการในการล่องเรือแล้วแต่ชนิดของเรือ ส่วนพี่ๆท่านใดที่ไม่ต้องการลงเรือ ก็สามารถไปสักการะพระธาตุหล้าหนองรูปแบบจำลอง ซึ่งประดิษฐานไว้บนฝั่งก็ได้เช่นกัน หลังจากที่ไมค์ไปไหว้ขอพรหลวงพ่อพระใสและพระธาตุหล้าหนองแล้ว การเดินทางกลับไมค์ก็จะเดินทางกลับโดยรถไฟเช่นเดิม โดยรถไฟเที่ยวสุดท้ายที่จะออกจากสถานีหนองคาย คือรอบ 18:50 น.สำหรับพี่ๆที่จะเดินทางกลับด้วยรถไฟขบวนนี้ ไมค์แนะนำให้พี่ๆมาถึงสถานีเวลา 18:30 น.คือมาถึงซื้อตั๋วแล้วขึ้นรถไฟเลยค่ะ พี่ๆจะได้ไม่ต้องรอรถไฟนาน รถไฟขบวนนี้จากที่สังเกตค่อนข้างจะสะอาดและใหม่กว่ารอบขามา ใช้เวลาเดินทางจากหนองคายมาขอนแก่น 2 ชั่วโมงครึ่ง ความรู้สึกขากลับ ทำไมมันดูเร็วกว่าขาไปอยู่มากพอสมควร พองีบหลับไปเพียงนิดเดียว ลืมตาขึ้นมาก็เข้าเขตจังหวัดขอนแก่นแล้ว ทริปนี้เป็นทริปที่ค่อนข้างทรหดมากๆสำหรับมาย ก่อนที่จะเดินทางมา มายไม่ได้นอนสักชั่วโมงเลยค่ะ ออกจากขอนแก่นตั้งแต่ตี 5 ข้ามไปลาว ข้ามกลับมาฝั่งไทย และเดินทางกลับขอนแก่น คนใกล้ตัวก็จะตั้งคำถามกับมายว่า ไปทำไม ไปเพื่ออะไร ถ้าจะให้มายตอบ คำตอบก็คงจะไม่ตรงกับใจใครหลายๆคน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจากการเดินทางในครั้งนี้ มันไม่ใช่การเปรียบเทียบวัฒนธรรม ความเจริญทางด้านวัตถุ ว่าใครดีหรือใครด้อยกว่ากัน แต่สิ่งที่ได้เห็นและสัมผัส คือความภูมิใจในความเป็นอยู่ และถิ่นฐานบ้านเกิด สิ่งนั้นต่างหากที่ทำให้เกิดคุณค่าและเสน่ห์ เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ลองเข้าไปสัมผัสด้วยตัวเองสักครั้ง
ตอนนี้ไมค์ก็อยู่ที่สถานีรถไฟจังหวัดขอนแก่นแล้วนะคะ จบแล้วค่ะสำหรับทริปเดินสายทำบุญของไมค์ในวันนี้ จะบอกว่าไมค์ยังไม่ได้นอนเลยนะคะทุกคน เดินทางออกจากจังหวัดขอนแก่นเนี่ยตั้งแต่ตี 5:22 นาทีนะคะ จนตอนนี้ก็เกือบจะประมาณ 4 ทุ่มได้ค่ะ ยังไงก็ฝากพี่ๆติดตามช่องของไมค์ด้วยนะคะสำหรับ EP นี้เดี๋ยวไมค์จะแบ่งเป็น 3 part นะคะ part แรกจะเป็นการเดินทางจากจังหวัดขอนแก่นนะคะ ไปจังหวัดหนองคายโดยนั่งรถไฟนะคะทุกคนว่าเราต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ part ที่ 2 จะเป็นการแนะนำในส่วนของใครที่ไม่มีพาสปอร์ตนะคะ ควรเตรียมเอกสารอะไรบ้าง แล้วก็ควรทำยังไงบ้างนะคะ ส่วน part ที่ 3 ก็จะเป็นการข้ามจากประเทศลาวกลับมาที่ประเทศไทยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ part นี้แล้วนะคะ เดี๋ยวมายจะมารวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่ไปทริปขอนแก่นเวียงจันทร์ one day trip นะคะ อันนี้คือค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่มายได้ใช้จ่ายไปในวันนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยก็คือค่าตั๋วรถไฟนะคะ จากสถานีขอนแก่นไปถึงสถานีหนองคายเนี่ยขาไปนะคะ 35 บาทนะคะ ใช้ระยะเวลาในการเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งนะคะทุกคน แต่ว่า วันนั้นที่มายไปเนี่ยคือเกิดเหตุอุบัติเหตุนิดหน่อยนะคะ อย่างที่ 2 เลยก็คือค่ารถ 3 ล้อสกายแล็บนะคะ พอถึงสถานีหนองคายแล้วเนี่ยเดินไปข้างหน้าสถานีนะคะ เขาจะมีบริการรถ 3 ล้อสกายแล็บให้ทุกคนนะคะ แล้วก็จะมี 2 แถวด้วยนะคะ ทุกคนรู้สึกว่าจะมี 2 แถวด้วย แต่ว่าวันนั้นน่ะมายใช้บริการของรถ 3 ล้อสกายแล็บนะคะ ค่าบริการจะอยู่ที่คนละ 40 บาทนะคะ ระยะทางจากสถานี รถไฟหนองคายไปถึงหน้าด่านพรมแดนเนี่ยใช้ระยะเวลาประมาณไม่ถึง 5 นาทีนะคะทุกคน เสร็จแล้วนะคะจะมีค่าหนังสือผ่านแดนค่ะทุกคน ค่าหนังสือผ่านแดนตรงนี้จะบอกก่อนนะคะว่าไม่ใช้บริการของบริษัททัวร์นะคะ ที่ให้พี่ๆเขาเนี่ยดำเนินการทำหนังสือผ่านแดนให้ ซึ่งค่าบริการจะอยู่ที่ 100 บาทนะคะทุกคน พอทำหนังสือผ่านแดนเสร็จปุ๊บเนี่ยไมค์ก็จะไปแลกเงินนะคะ ซึ่งอัตราการแลกเปลี่ยนเงินของเราเนี่ยจะอยู่ที่1 บาทเท่ากับ 553 กีบนะทุกคนถ้าจำไม่ผิดนะ วันนั้นเนี่ยไมค์แลกไป 300 บาทนะคะทุกคน 300 บาทไทยเท่ากับ เงินของกีบก็ประมาณ 166,000 กีบนะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับค่าเงินนะคะ เสร็จแล้วพอเราทำเรื่องเอกสารเสร็จแล้วเราเอาไปยื่นอะไรเสร็จแล้วอย่างนี้ใช่ไหมทุกคนก็จะมีค่ารถบัสนะคะ คนละ 30 บาทนะคะ เพื่อที่จะข้ามจากด่านตม.ไทยนะคะ ไป ด่านตม.ลาวนะคะ แค่คนละ 30 บาทนะคะ เสร็จแล้วพอถึงด่านตม.ลาวเนี่ยเราก็ยื่นเอกสารอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ จะมีค่าถ่ายเอกสารนะทุกคน ค่าถ่ายเอกสารคนละ 10 บาทนะคะ เสร็จแล้วเราถ่ายเอกสารเสร็จแล้วเนี่ยก็จะต้องไปจ่ายค่าภาษีเข้าเมืองนะคะ อันนี้คนละ 40 บาทนะทุกคน เสร็จแล้วเนี่ยพอเราจ่ายค่าภาษีหรือดำเนินการในตม.ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาจะมีบริการของรถบัสนะคะทุกคน ซึ่งมายใช้บริการของรถบัสนะมายไม่ได้ใช้แบบเหมานะทุกคน ถ้า ค่าบริการ รถบัสเนี่ยเขาจะเดินทางจาก ด่านตม.นะคะ ไปที่ตลาดเช้านะคะ ระยะทางประมาณ 20 กิโลนะ ค่าบริการจะอยู่ที่คนละ 30 บาทนะคะ พอถึงตลาดเช้าแล้วเนี่ยเราก็จะเดินทางไปที่พระธาตุหลวงนะคะ ซึ่งการเดินทางไปที่พระธาตุหลวงเนี่ยมายใช้บริการของ สามล้อสกายแล็บเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าอันนี้เขาคิดค่าบริการคนละ 50 บาทนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย คือ เขาคิดค่าบริการคนละ 150 บาทเลย แต่ว่า 150 บาทเนี้ยเขาจะพาเราทัวร์เลยนะทุกคน พาเราทัวร์ รอบเมืองเลยถ้าเราอยากไปไหนนะคะ ทั้งวัน แต่ว่าไม้ตั้งใจไว้แค่ว่าไม้จะไปพระธาตุหลวงกับประตูชัยแค่นั้นนะคะทุกคน ในส่วนของค่าบริการรถ3ล้อสกายแล็บ ไปถึงพระธาตุหลวงเสร็จแล้วใช่ไหมคะ 50 บาทนะทุกคน พอถึงพระธาตุหลวงแล้วเนี่ยเขาจะมีค่าบริการเข้าชมพระธาตุหลวงนะคะ คนละ 20 บาทนะคะ ทุกคน อันนี้ต้องจ่ายทุกคนนะคะ เป็นค่าบำรุงสถานที่ของเขานะคะ แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยไมค์ก็ทัวร์พระธาตุหลวงประมาณ 1 ชั่วโมงประมาณนั้นค่ะ เสร็จแล้วไมค์ก็จะ ไป ประตูไซนะคะ ซึ่งอันนี้จะบอกก่อนว่าต้องขอบคุณน้องใหญ่มากๆเลยนะคะ ซึ่งน้องใหญ่เนี่ยเรียกรถให้เรา ถ้าไม่ได้น้องใหญ่วันนั้นคือ ไมค์บอกเลยว่า ไม่รู้จะทำยังไง เพราะว่าวันนั้นน่ะรู้สึกว่ากดเงินไปไม่พอนะทุกคน ไมค์คิดว่าแบบ300 บาทไทยอ่ะมันคงจะพอแหละ แต่จริงๆแล้วมันไม่พอนะทุกคน เพราะว่าเราใช้เงินกีบไปแบบ เราใช้จ่ายเงินกีบไปเยอะมากเลยอ่ะทุกคน ซึ่ง ไมค์ไม่ได้ศึกษาค่าเงินเองอะว่าเงินกีบเขาใช้ยังไงนะคะ อันนี้คือข้อสำคัญเลย ถ้าเราจะไปประเทศเราเนี่ย หรือเราจะไปประเทศไหนๆเนี่ย ไมค์แนะนำให้ศึกษาการใช้เงินหรือศึกษาค่าเงินของเขาให้ดีๆนะคะ น้องใหญ่เรียกรถก๊อกก๊อกมาให้เรานะคะ รถก๊อกก๊อกซึ่ง มันคล้ายๆรถตุกๆบ้านเราอะทุกคน แต่ว่ารถก๊อกก๊อกเนี่ยเขาจะเป็นรถไฟฟ้านะคะ แต่ว่าถ้าเป็นรถตุกๆบ้านเราเนี่ยก็คือเขาจะใช้เป็นใช้แก๊สนะทุกคน รถก๊อกก๊อกเนี่ยจะต้องเรียกผ่านแอปเท่านั้นนะคะ ซึ่งมันคล้ายๆเรียกแกร็บบ้านเราอะค่ะทุกคน เขาจะมีแอปของเขาโดยเฉพาะเลยนะคะ ค่าบริการจาก พระธาตุหลวงไปประตูไซเนี่ย ประมาณ 20 บาทหรือ50 บาทต่อคนนะคะทุกคน ไม่ใช่ 50 บาทต่อคนสิ ขอโทษค่ะ 50 บาทนะคะ ต่อเที่ยวเลยนะทุกคน แต่ว่าวันนั้นน่ะพี่เขาอ่ะไม่ได้มีงานต่อ ไม่ได้มีคิวงานต่อนะคะ ไมค์ก็เลยบอกว่าขอให้พี่เขาเนี่ย ไปส่งที่ประตูไซเสร็จแล้วให้ไปส่งที่ตลาดเช้าได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลยคิดค่าบริการเรา 100 บาทนะคะทุกคน ซึ่งจะบอกว่าคุ้มมากๆ แล้วก็ขอบคุณพี่เขามากๆ คือใจดีมากๆเลยนะคะ พอถึงตลาดเช้าแล้วนะคะทุกคนไมค์ก็จะไปซื้อตั๋วรถบัสจากตลาดเช้าไปที่ด่านตม.ลาวนะคะค่าบริการจะอยู่ที่30 บาทนะคะพอเรายื่นเอกสาร อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะต้องมาซื้อตั๋วรถบัสนะคะที่จะข้ามไปฝั่งไทยนะคะคนละ30 บาทเหมือนเดิมเลยอันนี้ไมค์ขอแนะนำพี่ๆทุกคนนะคะที่จะไปเที่ยวประเทศลาวในการใช้เงินในประเทศลาวเนี่ยคือเขารับทั้งเงินไทยทั้งเงิน คือทั้งเงินบาทแล้วก็ทั้งเงินกีบเลยนะคะแต่ว่าเขาจะไม่รับแบงค์ที่ชำรุดนะคะไม่ว่าจะเป็นเงินบาทหรือว่าเงินกีบนะคะเขาจะไม่รับเลยถ้าแบงค์ไหนชำรุดนะคะอันนี้จะต้องแนะนำให้พี่ๆเนี่ยตรวจสอบให้ดีๆก่อนใช้นะคะ พอถึงฝั่งไทยแล้วเนี่ยไมค์ก็จะไป วัดโพชัยนะคะไปไหว้หลวงพ่อพระใสนะคะซึ่งค่าบริการเนี่ยมาใช้บริการของรถ3ล้อสกายแลบนะคะค่าบริการจะอยู่ที่50 บาทนะคะทุกคน ก็ซื้อข้าวไปกินด้วยนะคะที่นั่น เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยไมค์ก็ใช้มันจะมีค่าเบ็ดเตล็ดด้วยนะทุกคนค่าเบ็ดเตล็ดจะอยู่ที่ประมาณ180 บาทนะคะก็คือจะมีค่าข้าวอะไรประมาณนี้ค่าข้าวค่าน้ำอะไรประมาณนี้นะคะก็อยู่ที่ประมาณ880 บาท นะคะเสร็จแล้วเนี่ยไมค์ก็จะกลับขอนแก่นนะคะทุกคนโดยการนั่งรถไฟกลับเหมือนเดิมนะคะค่าบริการก็จากสถานีหนองคายนะคะไปถึงสถานีขอนแก่นเนี่ย ใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งเหมือนเดิมค่ะทุกคนอันนี้ค่าบริการจะอยู่ที่35 บาทเหมือนเดิมเลยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันจะบอกว่า ตอนที่ไมค์ข้ามไปประเทศลาวเนี่ยไมค์ไม่ได้ใช้ ซิมนะคะทุกคนอันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าไมค์ไม่ได้ใช้ซิมเลยเพราะว่า ไมค์ไปแบบว่าไปกลับเนาะก็เลยคิดว่า คงจะไม่ได้ใช้ซิมนะคะก็เลยแบบไม่ได้ซื้อแต่ถ้าใครอยากจะซื้อซิมเนี่ยที่ตม.ลาวเขามีบริการให้ซื้อซิมนะคะให้ใช้ซิมนะคะทุกคนสามารถใช้บริการของเขาตรงนี้ได้นะคะ ในการไปทริปครั้งนี้นะคะไมค์ก็ใช้เงินทั้งหมดประมาณ 1,000 บาทนะคะทุกคนซึ่งจะบอกว่าการไปทริปในครั้งนี้เป็น ครั้งแรกในชีวิตนะคะที่ได้นั่งรถไฟแล้วก็ได้ไปต่างประเทศนะคะทุกคนถึงแม้ว่าจะเป็นประเทศใกล้ๆนะคะมันก็ถือว่าเป็นต่างประเทศนะคะทุกคน เจอทั้งประสบการณ์ที่ดีแล้วก็เจอทั้งประสบการณ์ที่ไม่ดีเหมือนกันนะคะใครที่เจอประสบการณ์ดีแล้วก็ไม่ดีเนี่ยสามารถมาแชร์กันได้นะคะพี่ๆ อีกเรื่องนึงที่อยากจะฝากพี่ๆทุกท่านนะคะในการที่ไปเที่ยวประเทศลาวนะคะให้ศึกษาอัตราการแลกเปลี่ยนเงินให้ดีๆเพราะว่าในแต่ละช่วงเนี่ยอัตราการแลกเปลี่ยนเงินเนี่ยจะไม่เหมือนกัน และอีกอย่างหนึ่งก็คือศึกษาการใช้เงินกีบด้วยนะคะคือมันจะบอกว่า ไมค์ไม่ได้ศึกษาการใช้เงินกีบเลยซึ่ง อันนี้คือเป็นความบกพร่องของมายเอง แล้วก็โดนชาร์จเงินจากค่าโดยสารไปนะคะ ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะ จะได้เรียนรู้ไปด้วยในการใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ เผื่อในอนาคตเราอาจจะได้ไปอยู่ต่างประเทศอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน ก็เดี๋ยวคลิปหน้ามายจะพาพี่ๆทุกท่านไปทำบุญที่วัดไหนก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ support มายนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ